สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบตเตอเลี่ยน2ยี่ห้อนี้ครับ ว่าตัวไหนใช้ดีและก็เครื่องแรงกว่ากันครับ ตัวนี้ครับ GTR ครับ GTR ก็ นี่ครับฟันปรับฟันรอง ตัวนี้เป็น SHUNMEI ครับ ใช้ดีตัวนี้จะแรงกว่านิดนึงครับ ข้อดีข้อเสียของมันก็แตกต่างกันครับ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่รอบแล้วก็แบตเตอรี่ครับ ให้ดู ตัวนี้เครื่องแรงกว่าครับ ประมาณ 7,000 รอบครับตัวนี้ ตัวนั้นจะอยู่ 6,500 ครับ แต่ดูเหมือนว่าจะ ตัว GTR จะ หนักกว่า นะครับ ตัวนี้ครับ รุ่นนี้ครับ 092 แต่รุ่นนี้จะราคาถูกกว่านิดนึงครับ 400 กว่าบาทครับ แต่มันก็แบตเตอรี่ครับตัวนี้แรงเท่ากันกับตัวอีกตัวหนึ่งครับ แต่แบตเตอรี่จะน้อยกว่าครับ ครับ ผมสั่งมาใหม่ ใช้อีกตัวหนึ่ง ใช้ดีครับ เสียงนิ่ม เสียงนิ่งครับ ไม่มีเสียงรบกวน เสียงเงียบ ครับ ยี่ห้อนี้เสียงจะรู้สึกว่าค่อนข้างเงียบแล้วก็นิ่งดีกว่าครับ วัสดุก็ใช้ดีครับ เป็นโลหะ หมดครับ รวมๆแล้ว GTR จะ แรงกว่านิดนึงครับ